ครับ ต่อยขวาครับต่อยเข้าชายโครงนะครับ เล็กๆแต่เชื่อว่า จะเป็นเล็กคุณภาพนะครับ จะถึงขนาดเล็กพริกขี้หนูหรือไม่เดี๋ยวต้องตามดูนะครับเพราะว่า2 3 4นี่แหละครับเราจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ super slow ครับ ระหว่างกระแทกแย็บขวาครับแล้วเนี่ยครับ สวนกลับด้วยซ้ายกับเพชรดำดูนะครับ ขยับแล้วปั้ง โดนเลยครับไม่ทันระวังนะครับ โดนท่อนแขนถึงเซเสียหลัก ที่จังหวะคืนครับเบิ้ล ดูนะครับ super slow แม่ เจตนากระถีบปากนั่นแหละครับผลงานยกที่แล้วดูนะครับถีบยันซ้ายปักเข้าไปเลยครับ ลูกเนื้อแล้วครับ ลากออกมาแทงครับเดี๋ยวครับขวางข้างบนแล้วแทงดันเข้าเชือกแล้วแทงด้วยซ้าย นี่คือผลงานของฉัตรชัยน้อยนะครับ มวยจากสะเดาสงขลาครับ ดูนะครับ ลูกเนื้อครับหลังเท้าเต็มๆครับแต่ซ้ายได้ดีครับฝั่งของเพชรดำ มวยจากฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือครับ ดูนะครับเข้าไปเจอศอกสั้นครับ ปั๊บขึ้นไปก็หมับเลยครับเตะมาโดนติดครับโดนบังได้โดนคืนครับแถวขอบกางเกง เข้าไปใหม่โดนถีบครับ เต็มคางเลยนะครับ ซ้ายสุดๆครับแต่ว่ามันเฉียด super slow นะครับดูครับ โอ้โหหน้ายู่เลย
ปิริตครับ โอ้เอาละครับ
แหมยังมีเสียงปราบครับ
นี่ฮะก็อย่างน้อยก็เอาลงไว้ก่อนครับ
เราหมดฤทธิ์กันแล้วครับ สู้กันครบ5ยกเลยนะครับ นี่เป็นคู่แรกของ ชูมือให้นักมวยทางด้านมุมแดงก็คือฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงนะครับเป็นฝ่ายชนะไป เงินรางวัลครับดูนะครับ นี่ครับปัดล่างครับแต่ว่า แขนทำงานด้วยนะครับ ฮุกซ้ายแล้วขวาตรงครับ ฝั่งของยอดสุริยา แตะแล้วแทงครับ ที่ยัดไส้ครับ super slow นะครับดูครับ ถีบใต้ปีกครับไม่ให้เข้า เดี๋ยวมามองข้ามช็อตนะครับกระแทกยับซ้าย แข่งการศึกษาเชิงและอาวุธครับในลูกนี้ถีบนะครับ ถีบจิกปลายเท้า ยับซ้ายแล้วเตะตัดครับที่เป็นการทำผลงานครั้งที่2นะครับเตะตัดล่างแล้วได้ผลทั้ง2ครั้ง ลูกนี้หมุนมารับแข้งพอดีครับโชคดีครับที่ไม่เจอหมัดขวาแถม super slow ครับ ปึ้งเนี่ยครับ ถีบเข้าไปที่บริเวณซอกคอครับ ยืนยับซ้ายแล้วเตะตัดล่างครับ ทำก่อนครับฉลามขาวนี่ครับ 1-2 ครับเตะหลุด นี่ครับขาไปค้างโดนนะครับขอบกางเกงแล้วตามด้วยหมัดดูนะครับ ตั้งศอกแล้วสับลงไป ดูนะครับ นี่ครับใต้ปีกเข้าข้อแล้วตามด้วยหมัดนะครับ ทำให้จังหวะของยอดสุริยานั้นขาดนะครับคือใช้โอ้โหฉายเป็นชุดครับประจันฉายดูจังหวะบวกกันครับ ศอกต่อศอกครับ เตะซ้ายเจอขวาเข้าใต้ปีกนะครับเข้าข้อ ตั้งศอกแล้วสับลงมาครับโดนกรามซ้าย ช่วงปลายยกนี้เข้มข้นเลยนะครับ โอ้โหลูกนี้อันตรายมากนะครับ ถ้าไม่โดนแถวโหนกแก้มแล้วขยับมาที่ตาดีทีเดียวเลิกเลยเลยครับ เบ้าตาหรือนี่ครับจังหวะต่อยเข้าขมับ
ยกแล้วครับ สู้เต็มสูบสู้เต็มร้อยแล้วครับ
ถอนหายใจยาวแล้วครับ เอาละครับจบลงแล้วครับ
นี่ฮะน้ำใจนักกีฬาสปิริตครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยฮะ
ก็เต็มที่แล้วนะครับ
เอาสิทธินายกท่าทรายครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ
มีเงินรางวัลสำหรับผู้ชนะอีก 24,000 นะครับ เริ่มจะผลงานซะหน่อยครับ แต่ไปติดนะครับ เบิ้ลก็เป็นปลายเท้า ถีบแม่เข้าเกี่ยวได้ปั้งลูกนี้เข้าครับ หลังเท้าเต็มๆได้คืนครับแต่ไม่แรง นะครับหมัดขวากับแข้งซ้าย ฝีมือเจอฝีมือครับ แชมป์เจอแชมป์ลูกนี้ถือว่าทำได้ตัวเองได้แล้ว จังหวะการควบคุมจังหวะการออกอาวุธถือว่าทำได้ ตามความประสงค์ของตัวเองแล้ว นี่ครับเตะมาจับปุ๊บแล้วยกเลยครับ ทำให้คุณซูนี่ครับกรรมการยกไปด้วยนะครับ ขาไปเกี่ยวเชือกครับแม่ ถ้าฟาดพื้นไปแล้วก็มีเปลี่ยนกรรมการนะครับ ปั้งลูกนี้เข้าคอครับ เปสโลนะครับ เนี่ยครับต่างคนต่างอาวุธยาวๆเห็นแล้วนะครับในยก4นะครับเตะมาแล้วจับ แล้วยกครับทำให้คู่ต่อสู้นั้นเสียหลัก เตะโดนหมัดสวนแล้วเตะตามครับจับอีกครับ จับแล้ว คืนด้วยแข้ง ในน้อยมากนะครับยกที่แล้ว นี่นะครับดูจังหวะเตะนะครับเตะด้วยแข้งเจอหมัดซ้ายสวนของฤทธิเดช
จะต่อยจะทิ้งหมัดเด็ดแล้วครับพลอยรุ่งเพชรไม่ให้ต่อยก็
ไม่
แพ้
ปะทะด้วยนะครับอ้าวเจอลูกนี้เข้าไปอ้าว
ลูกนี้
จบแล้วครับ
เป็นลูกจบเลยครับเหลี่ยม
หมดยกพอดีนะครับช็อตสุดท้ายของ เจ้าพลอยรุ่งเพชร
อย่างนี้ต้องบอกว่าอยู่ที่
สิทธิ์ครูเดชหรือฤทธิเดชสิทธิ์เพชรฉลูกันเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ
ผู้ชนะมีเงินรางวัลที่จะมอบให้อีก 24,000 นะครับ ชมผลงานนะครับเตะแล้วชักเท้ากลับนะครับเตะขวาต่อยขวาครับ ฮุกซ้ายแล้วเตะขวาครับ เดี๋ยวนะครับปั๊บชักเท้ากลับไม่ทันครับเขาล็อกเอาไว้ก่อนเนี่ยครับ ช็อตสุดท้ายครับถ้าโดนแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับ นี่ครับ super slow ครับ เตะครูดไปเลยครับตั้งโดนตั้งแต่แขนเข้าไป ผ่านหน้าอก นี่ครับ ถ้า ผลงานครับดูนะครับ สับศอกก่อนเลยครับดีเซน้อยพอจับในเสร็จแล้วนี่ เมสซี่โชว์ครับ เท่าที่จำได้ในโชว์ไป3 รอบนะครับ เข่าสลับศอกครับ นี่ครับโดดขึ้นไปเสียบ จุดนี้ครับ จะแก้ด้วยศอกนะครับแต่โดนไม่เต็มครับโดนไม่สุด แทงยังไม่ โอ้โห ตัวแข็งเลยครับดีเซน้อยโดนเข้าไปชุดใหญ่ เนี่ยครับ ชุดใหญ่จริงๆครับ โดนแล้วโดนอีกโดนแล้วโดนอีกครับแต่ว่าความอึดของดีเซน้อยครับ ก็ยังยืนสู้อยู่นะครับมีบางจังหวะ ตอบโต้ได้บ้างเหมือนกันครับ นี่โดนฮุกซ้ายเข้าไปครับหน้าบ้านเลยครับแล้วตี ตั้งศอกกะทิ
เป็น งานเปิดค่ายเดอะแปงกองปราบแล้วครับ บางทีก็มีโมโหโต้คืนได้เหมือนกัน
จบแล้วนะครับ ไป แจกหัวใจให้กันนะครับ หายไปนานนะครับกลับมาโชว์ได้สุดยอดอีกครั้งครับสำหรับเมสซี่เดอะแปงกองปราบนะครับ ในขณะเดียวกันเราก็ต้องชมดีเซียน้อยสอดำเนินนะครับ สายเมสซี่เดอะแปงกองปราบครับเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ เงินรางวัลสำหรับผู้ชนะ ก็ยังมีนะครับ จากผู้สนับสนุน ผู้ชนะรับอีก 24,000 ครับ